เอาความรู้เอาอะไรสิ่งดีๆ มาบอกมาเล่าให้ พี่น้องเพื่อนๆทั้งในห้องนอกห้องด้วย มันเป็นข้อมูล ที่มันโปร่งใสต้องชี้แจงให้สาธารณะให้รับให้รับรู้ มันเป็นเรื่อง fact อะ มันถึงบอก fact fact sheet ไง มันเขาบอก fact sheet ชื่อมันก็บอก fact sheet fact sheet fact sheet จริงไหม มันเป็นข้อมูลจริงไง fact เขาถึงบอก fact sheet fact sheet อะ ข้อมูลอดีตนะที่ผ่านมา งั้นต้องไปเปลี่ยนชื่อใหม่งั้น คงไม่ใช่ fact sheet แล้วงั้น เรายังไงอ่ะ เออ มันมีนักลงทุนเนาะนักลงทุน รายย่อยเยอะมากเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนรายย่อยนะ ที่หมดเนื้อหมดตัว ขายบ้านขายที่ดินขายรถขายลา เอาไปเทรดไปลงในหุ้นต่างๆหมดเนื้อหมดตัวกันไปเป็นแมงเม่ากันเยอะแยะหมดเลย เหลือแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ร่ำรวยมหาศาล เพราะเขามีความรู้ไง งั้นไม่รู้เป็นเรื่องโคตรละความเสี่ยงไม่รู้นี่เสี่ยงมากเนาะวันนี้ก็เลยจะเอามาบอกมาพูดแต่ถ้าเกิดความรู้ที่ผมบอกไป ให้เพื่อนๆในห้องในห้องถ้ามันไปส่งผลกระทบต่อ ในการไปละเมิด อะไรเนี่ย อืมผมก็นอนรับ จะไม่พูดอีกแล้วอ่ะ นะไม่พูดแล้ว พูดแล้วเออเนาะอยู่ๆก็บอกว่าละเมิด เออเอา ห้ามเปิดเผยให้คนอื่นรู้ครับ <laughs> คุณว่าเลย เราว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยเรื่องขยะเนี่ยผมกล่าวเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยเรื่องขยะเดียวแล้วไม่คุยเรื่องเรื่องหุ้นละ วันนี้ก็จะคุยเรื่องสตาร์คเลยสตาร์คหล่นมาถึงลบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะไม่รู้ใครมีติดมือมั้งเนี่ย ติดมือ เออเนี่ยฮะ ความไม่รู้ของคนไปซื้อปุ๊บเนี่ยจบเลยนะ มันหลายอย่างนะสตาร์ค แต่บางคนเอาเออ ดีเหมือนกันจะได้ของราคาถูกมันก็มีอีกคนหนึ่งไปศึกษาอีกเออว่าเจ้าของแบรนด์นี้เจ้าของเออเนี่ยเขาอาจจะเหมือนอะไร เหมือนคนอะเจ็บบาดเจ็บอะ ผมก็เป็นไปลงทุนไปรับเหมาก่อสร้างมีการบาดเจ็บเหมือนกัน บาดเจ็บมันต้องติดลบอยู่แล้วล่ะ เขาอาจจะอาการติดลบ เออเขาจะมีแต่เขามีเลือดนักสู้ไงเขาไม่ยอมแพ้เดี๋ยวเจ็บตัวเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปสักสามปีหน่อยพักเนื้อ ลบเลียแผลตัวเองก่อน แล้วกลับมาฟื้นใหม่ไอ้ตรงนี้แหละ ถ้าเราไปวิเคราะห์ดีเขาอาจจะเป็นบริษัทที่อยู่ในแบบ ในในความฝันเราก็ได้แล้วเขาจะพลิกฟื้นมาเขาจะโตเป็นห้าเท่าสิบเท่ายี่สิบเท่าสามเท่าก็ไม่แน่ จริงไม่จริงอันนี้คือแนวคิดในการคิด positive เนาะ แต่ถ้าคิดลบคือว่าโอ้โหมันลงขนาดนี้ <laughs> ลำบาก มันก็คิดได้สองแง่เนี่ยสองอย่างเองเนาะจริงไม่จริงท่านที่อยู่ระหว่างเดินทางขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทำงานค้าขายก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีและให้ได้และแบ่งปันบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของผม ขอบคุณทุกท่านมากเลย ถ้าท่านชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ามันเป็นประโยชน์ นะครับ แต่ถ้ามี ความเห็นอะไรก็เสนอมาเขียนมาพิมพ์มา เดี๋ยวผู้จัดจะเข้าไปตอบนะครับ